เออ ตัว ฟุกครับ ฟุกพี่น้อง เออ แสดงเมื่อกี้ตัวเมีย หันมา หันมา
ว้าย เดี๋ยวพอปนพอขวดแล้วจ้ะ
คือยาวแท้ พุ้นน่ะ ยังบ่ทันถึงอยู่ บ่แม่น <laughs> มันไปหน้าตะพื้น
มันเป็นล้อรถนะ
เออ พุ้นล่ะ
มันเลยเป็นบ่ลึก
แต่ว่าสิหังมันบ่หังมัน
มันก็เบิ่งไปนำเดียวสิบ่กล้าจกนำล่ะ มันมีขี้เกียจ
อ๋อ แท้
บ่มีมันก็ย่างเดียวผู้ใดบ่มาคนวะ
ป้อมแล้วบอก ตอนแรกว่าไปฝายหลวงหั่น โอ้ บ่แม่นดอก จะไปไกลมันบ่ไปดอก
เออ เขาได้
นี่ โชว์ โชว์
ตัวเมีย ตัวเมีย
อ๋อ เขาเบิ่งได้ว่าเป็นตัวเมีย
ไข่เยอะเลย
อ๋อ ไข่เต็มท้อง แซ่บ ตัวเมียนี่สิแซ่บกว่าตัวผู้แม่นบ่
แม่น ไข่เต็มท้องนะ ยามมันไข่นะ ยาม
อ๋อ ยามนี่ยามไข่
แม่น
อันนี้เขาไปเฮ็ดจั่งใดครับ ขั่ว ป่น
ป่นก็ได้
เออ เขาขายกันเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตัวละ 2 บาท
ก็พอได้เป็นรายได้เสริมเนาะ อ๋อ ที่ตัดขวดบีบใส่
ไม่เคยว่าเถอะ มันแตกแล้วมัน
นี่ กูจะจอบตอนฮ้องดีกว่า จะไปกินมัน ขี้คร้าน เออ อยู่ตื้นๆ ด้วยนะ
ตัวแม่ ตัวแม่
ตัวแม่มันเป็นจั่งใด ตัวแม่นี่ตำป่นแซ่บบ่
แซ่บคือกันหมด
มัน
ปีกบ่หยิกบ่หยัก ปีกเรียบ
ได้หลายแล้ว พอป่นแล้ว ถ้าแกงใส่หน่อไม้ส้มอิ่มแล้ว มันหูใดนี่ มันคือหลายหูแท้
นั่นละ มันไปนำกัน บางหูก็สองตัวก็มีเด้ สามตัว สองตัว แจ็คพอต
อึบ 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 นี่ ได้แล้วครับ ว่าสิได้ ยาวเป็นเมตร <laughs> เอาตัวนี้บ่เลิก
ตัวนี้บ่เลิก
เออ ได้หลายวะ ได้ไวเถอะวะ สาย โชว์ เอาโชว์ เอาโชว์ มันต้องเอาใส่ขวดกันออกเด้
แม่น ใส่รสดี ใส่รสดี
ซอส ซอส แม่ถือว่าเป็นแซ่บจ้ะ อร่อยเยี่ยม สุดยอด
เอาใส่ปาก เอาใส่ปาก
ยัง
อร่อยเยี่ยม
อร่อยเยี่ยม โอ้ ทอดจิโป่มนะจ๊ะ
นะ
เอาป่ะ แม่ไม่เอาหันมาใส่หนูอ่ะ
อร่อยไหมคะ แซ่บปะ อ่ะ อ่ะ จิ้ม จิ้ม
อาจจะเอาเดี๋ยวก่อน มื้ออื่นพุ่นละ